สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องละออชีวิตบ้านๆจ้า สิพาซุปหน่อไม้ได้พี่น้อง ซุปหน่อไม้ หน่อไม้ สดเนาะพี่น้อง เอานึ่งนึ่งไว้เนาะ ตอนนี้ก็คือเคี่ยนหน่อไม้ คือว่าซอยหน่อไม้น่ะจ้ะ เราก็เอามาซอยก่อน มีหน่อไม้อยู่สองหน่อ มาซอยสักก่อน ซอยไปเรื่อยๆพี่น้อง การที่เราสิซุปเราก็ต้อง เอามาซอย ซอยแล้วก็เอาไปต้มเด้อพี่น้องเด้อ ซอยแล้วก็ไปต้ม ไปอ่อม อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง หน่อไม้ก็แกงก็ได้ ซุปก็ได้ หมกก็ได้ อันนี้น่ะสิเอ็ดหมกพี่น้อง สิเอ็ดหมก หมกหน่อไม้ หมกใบยอ ซุปก็ได้ หมกก็ได้ แกงก็ได้ ได้ทุกอย่างเนาะ หน่อไม้ มันก็เป็นของกินบ้านๆเฮาอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะ คันนี้แม่นฤดูหน่อไม้เฮาก็เอ็ดเป็นอันนี้ไว้นี่นี่เอ็ดเป็น นึ่งไว้นะเป็นหน่อไม้อันเขาเอิ้นหน่อไม้เผ็ดหรอวะ หน่อไม้ดอง มีได้ดองนี่พี่น้องมันมีได้เปรี้ยวได้เผื่อได้นี่ นึ่งไว้ นี่ก็เคี่ยนแล้วแล้วบัดนี้ก็มา มาอ่อมเนาะ อ่อมซะก่อน อัน มกหน่อไม้อยู่แต่ว่าตอนมกน่ะมีได้ให้เห็นพี่น้อง เพราะว่า เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วกำลังเอาใบตองกับใบยอมาสิมามก จากมือไป โดนอันโทรศัพท์ตกลงน้ำพี่น้องก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปตอนมกเลยพี่น้องเอ้ยได้คลิปได้แค่นี้แหละได้แค่ ซอยแล้วก็มาต้มแล้วก็มามาตำ ตำเสือโคกเสือเครื่องนี่แหละพี่น้องอันนี้ก็คือหั่นตะไคร้จ้ะ หั่นตะไคร้ใส่กับพริกเนาะ หั่นตะไคร้ แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะผู้มักกับที่หอมกระเทียมนี่แหละ อันนี้เสือตะไคร้ แล้วก็ผักที่เราเสือกะมีผักชะอมแล้วก็ใบแมงลักเนาะผักอีตูนะ ผักขาบ้านเฮานั่นแหละพี่น้อง ขอโทษเด้อพี่น้องครัวกะสิลกๆลุงลังเนี่ยเนาะ ครัวมองเก่ามองที่เก่าที่เดิมนี่แหละ คั่วที่เก่าที่เดิมเนี่ยวันนี้ก็เอาหน่อไม้ลงไป หมกเสือน้ำอย่านางซื่อๆได้พี่น้อง ยายโลอ่อนนะมีได้เสือผิดเลยจักอย่างเลยบ่มี เสือข้าวเบื่อน้ำนั่นแหละพี่น้องใส่ข้าวเบื่อเนาะข้าวเบื่อก็คือข้าว ข้าวสารข้าวเหนียวเรานี่แหละแช่ไว้แล้วก็เอามาโขลกใส่ เขาเรียกว่าข้าวเบื่อเนาะมันก็จะหอมเนาะพี่น้อง ใส่ข้าวเบื่อด้วยมันก็จะหอม เราก็ ตำเพื่อมันเฮาเครื่องเนาะพี่น้อง สิใส่ผงนัวใส่ผักอีตูใส่ผักชะอมลงไปใส่ผงนัว ใส่น้ำปลาน้ำปลาร้าลงไปเนาะ น้ำยานางพี่น้อง เนี่ยนี่โทรศัพท์ได้ตกน้ำก็ตอนนี้แหละ ป้อมหมดเอาขึ้นอันนี้คือผักขาได้พี่น้องกำลังเด็ดผักขา เสือในโคกนี่ ทำกินบ้านๆ ทำกินง่ายๆ แต่มันกระแซบนะพี่น้องเมนู เอ็ดสดๆเลยได้น้ำยานางก็คือคั้นสดๆ ก็โคกโคกโคกให้มันเข้ากันพี่น้อง ตำให้มันยั่ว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 ให้มันเข้ากัน เอามีพอเอามาซื้ออีก ซื้อให้มันเบิดเลย เนาะ กระเทิน จะได้ไม่เห็นตอนมกเลยพี่น้องเอ้ยเอาใบยอมาห่องใบตองอย่างดี โทรศัพท์ตกป๋อมลงน้ำ น้ำกับน้ำล้างพักนี่แหละ มกหน่อไม้รอบนี้ได้ไปซ่อมโทรศัพท์ร้อยหนึ่ง ดีแต่ว่าสร้างอันร้านซ่อมเขาว่า ดีอยู่ครับบ่ท่านได้อันเป็นหยังหลายว่าซั่น เป็นหยังหลายนั่นเลยไปปิดเครื่องแล้วก็อันเอาไปแช่ข้าวสารไว้นะพี่น้อง เขาว่ารักษาอาการเบื้องต้นเขาว่า ไปแช่ไว้นี่อันตอนนี้เสือน้ำยานาง น้ำยานางสดๆเนี่ย นี่เอามาคนได้แบบนี้พี่น้องนี่ดิ เติมน้ำปลาเติม ผงนัวเสือกะกะสิห่อสิมกนะแม่ เลยมีทันได้มกให้พี่น้องทันได้สุกสำก็เอาแค่นี้แหละพี่น้องเนาะ เอาแค่เห็นคลิปแค่นี้แหละ มันได้คลิปแค่นี้ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปเพื่อเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะนี่ คนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนี่ คนให้เข้ากันขนาดต่ำแล้วยังมาคนอีกได้พี่น้องเห็นปะ ซีมเบิ่งมานี่ ซีมเบิ่ง ขอขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะ พบกันในคลิปหน้าเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีได้มกหรอกพี่น้องมีได้มกเพื่อเบิ่ง สวัสดีค่ะ